อ่โอกาสต่อไปก็เราได้ฟังธรรมนะนั่งสมาธิภนะาวนาไปเลยกำจิตของเราให้สงบถือว่าเป็นการปฏิบัติภาวนาไปพร้อมกับการได้ยินได้ฟังในธรรมะพอมเมื่อจิตของเรามีความสงบได้ดีแล้ว การเข้าใจในธรรมะก็จะมีความลึกซึ้งขึ้นเพราะธรรมะนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดสุข,ขุมมากทีเดียวตอนที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ได้เสวยวิมุตติสุขนอยู่ถึง49วันเนี่ยก็พิจารณาเหมือนกันว่า ธรรมะที่พระองค์ได้สรงบรรลุแล้วมีความละเอียดสุข,ขุมมากทีเดียวไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด,ดที่จะสามารถจะมารูุตามพระองค์ได้เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายมีกิเลสหุ้มห่อหอ,อยู่มากในขณะที่พระองค์สวยวิมตติสุขนะ ยังมัยังไม่ได้ทรงดำริที่จะสั่งสอนเพราะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายจะรู้ตามได้ยากแต่เมื่อพรมิหารธรรมที่มีอยู่ในจิตของพระองค์ที่เต็มเปี่ยมแล้วซึ่งพระมหากรุณาธิคุณนั้นทำให้พระองค์รู้สึกว่าจะต้องมีบุคคลที่จะสามารถรู้ธรรมะ ที่พระอ,องค์ที่จะสอนได้อลึกไปในอาราธดาบทวัตกาดาบทนั้นก็ได้ฌานสมบัติไปสเสวยความสุขอยู่ในโลกิยฌานอยู่ไม่ส่งจิตออกภายนอกคือไม่เอาอายตนะมารับรู้สิ่งภายนอกอยู่ในสิ่งภายในคือจิต ที่สวยความสุขในสมาธิอยู่ไม่สามารถจะรับรู้ในธรรมะที่พระองค์จะสอนได้ก็เสียโอกาสเสียโอกาสที่ดีกระทั่งว่าเคยสอนพระพุทธเจ้าของเรามาก่อนก็าตามเมื่อพระองค์ได้ทรงเล็งไปที่พระปัญจวัคคีย์ ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับพระองค์มานานนดาติดตามดูแลองุปถักภัในขณะที่พระองค์ได้ทรงทรมานพระบรากายพระบันจ้าพุีนั้นได้หนีพระองค์ไปแล้วมาอยู่ป่าอิสิปัทนะมลึกคะทไทยวันป่าที่มีกวางมีเนื้อเป็นที่อยู่ของนักพหร์ฤษีบอมเพน ปฏิบัติซึ่งพระเจ้ากรุงพราณศีพระเจ้าทานไว้พระพุทธเจ้า,จาทรงทรงิ่งเห็นแล้วว่าพราะพุทเจ้าีเนี่ยมีอุปนิสัยที่จะรู้ทำเห็นทำได้นล่าจึงได้เดินทางโดยทรงดำเนินไปทางเท้าน่าที่จะไปโปรดไปสอนไปแสดงธรรม นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสัสดาพระสมรมัมมาสัมพุทธเจ้าของเราถ้าพระองค์จะสวยวิมุตติสุขพระองค์เดียวตลอดไปก็ได้ไม่ต้องทรงเด็ดเหนื่อยพระวรากายพระอาไทของพระองค์ไม่เหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วไม่มีความโลภกดหลงไม่มีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี่แหละ นั่นจะสั่งสอนเห็นว่าถ้าผู้ใดเข้าในข่ยพยา,ยานแล้วพระพุทธเจ้าก็จะไปสอนคือกิจของพระพุทธเจ้าก็มีว่าเมื่อถึงนะในช่วงเช้าเนี่ยก่อนที่พระองค์จะบินธบาลเนี่ยจะต้องเข้าเข้ายานถุกกฎว่าบุคคลใดนี่จะมีวาสนาบารมี ที่พระอ,องค์จะไปแสดงธรรมโผลดได้บ้างอย่างผู้นั้นจะได้รับพระธรรมคำสอนของท่านแล้วได้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าใจในธรรม,มานด้อ,องค์ทรงดำเนินัแต่จากขยาไปไปสิบพัฒนามรึกตยวันเนี่น้ใช้เวลาสิเอ็ดวันนี่ย ละสองร้อยห้าสิบกิโลนประมาณนี้เราไปถึงแล้วพรอบรรจัวพวกขีนี่ก็ยังไม่รับฟังนะยังต้องหนีไปอีกไปเจอที่เจ้าคนดิสถูปก็หนีไปที่ไปสิปนะมรุกไทยวันเนี่ยนี่คือพระมกรุณาที่คุณของเสดส็จ菩สดาพระสมบรติเจ้าของเรา ซึ่งพระมหาคุณราธที่คุณนี้ก็มีตั้งแต่ก่อนว่าองค์ได้ตั้งกิจปัถนาที่จะเป็นองค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะโปรดสัตว์หรือสัตว์ออกจากพระตาสงสารองค์ก็ตสร้างบารมีมากมายนับพบนับชาติไม่ถ้วนเนี่ย เราเกิดมาชาติหนึ่งก็เห็นว่าเป็นทุกข์มากมายแล้วนี่พระพุทธเจ้าของเราเกิดมานับไม่ได้นะก็เพื่อที่จะมาบรุธรรมอันจะได้แสดงธรรมนำธรรมะนั้นมาให้กับสภสาว์ทั้งหลายที่สามารถรับรูใ้ในธรรมได้แม้วพวกเราเนี่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดละในใจรัธรรมพระสงฆ์เราก็พยายามปฏิบัติตามที่พุทธเจ้าของเราได้ตรัสรูพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญทุกรกริยาต่างๆมากมายในสมัยนั้นที่ เขากล่าวขันกันว่าจะเป็นทางที่จะสําเร็จได้จิตจะหลุดพ้นได้ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ถ้าเกิดใครไปทรามานอย่างพุทธเจ้าแล้วต้องตายแน่นอนเนีย่ยสายบุญวัสนาบารมีของพระองค์ที่จะต้องตัดสรุชาตินี้ยังไงก็ไม่ตายสลบไปถึงสามครั้งร่างกายภัยพอมากอย่างที่เราเห็นที่ถ้ำตรงกัสริ น้าที่ชาวพุทธของเราจะเป็นชาวไทยด้วยนะได้สร้างถวายเป็นพุทธบูชาวไวนไ้นีน่แหละที่เป็นพระพุทธรูปนับปางพระองค์ได้ทร,รมานตนแล้วนะแต่เมื่อวงพิจารณาแล้วว่าการทรมานสังขารร่างกายนี้จะให้พลุปไปเลยนไม่ได้นะก็กลับมาสเสวยพระกยายหาร ให้ร่างกายนี้มีกําลังมันสวยพระกายาร่างกายมีกําลังแล้วในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนางสุชดาได้นำข้าวมัทุปายาตนคือข้าวที่หุงด้วยน้ำนมของอ่วเนี่ย ที่คัดมาอย่างดีแล้วผสมกับน้ำผึ้งเนี่ยมาถวายพระพุทธเจ้านะักโคนต้นโขนต้นใส่พระพุทธเจ้าของเราเมื่อได้เสวยแล้วนะปั้นเป็นคำ,น,คำ,น,คำน,น,นั่นเนี่ยสี่ถึงเก้าคำเนี่ยในรอยถาดทองคําที่นางมาถวายไว้นั่นแหละเพราะว่าผิวพัน ของพระพุทธนะเจ้านั้นเปล่งปั่งมากท่านนางเข้าใจว่าเป็นเทวดานะั่นแหละในรอยถาดทองคําลงไปที่แม่น้ําเนรัญฉลานะถาดนั้นก็ลอยถวน้ําเพราะแรงกติฐานของท่านจมลงไปสู่เมืองบาันานพระพุทธเจ้าก็เดินข้ามแม่น้ําเนรัญชลานะเราคงจะรู้ว่าแม่น้ําเนรัญชลานั้นนะ่ะ ในบางตอนเดินข้ามได้มีความกว้างมากแต่ว่ามีทรายจำนวนมากข้างล่างเป็นน้ำลงใต้พื้นทรายไปสักสาเมตรจะมีแต่น้ำที่สมบูรณนะ์นั่นแหละเพราะเป็นน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาหิมานะัรนั่นแหละโหงได้เดินไปตำบลขยาไปถึงใต้ภศษีมหาโพนั่นแะ ตนพระศีมหาโพธิ์นั่งหันหลังไปในทิศต,ต่างๆแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่เกิดความสมดุลต่พระพองค์ได้นั่งห,หันหลังไปทางทิศตะวันตกหันพระพักไปทางทิศตะวันออกก็รู้สึกว่าที่นั่งตรงนี้เหมาะสมและก็จะเจริญอ,อนาปานสติกรรมาฐานซึ่งสมัยพระองค์ทรงยาว์ว อายุเพียงเจ็ดขวบนั่งสมาธิอนาปานสติใต้ต้นว่าก็บรุซึ่งปฐมมชานคือมีวิตกวิจารณ์พิติสุงเอกขกตาเนะี่แค่เจ็ดขวบจิตก็บรุษปฐมมชานะแต่ปฐมมชานขององค์บรมโพพิสัตว์มีกำลังมากกว่าธรรมดานะีกกำลังมากทีเดียว เพราะว่าฌานสมบ,บัติพระองค์ได้มานับพบนับชาติไม่ถ้วนแล้วองค์ทรงคิดไปถึงสมัยเด็กเจ็ดขวบนั่นแหละพระองค์ก็เลยมาเจริญอนุปานสติใต้ต้นพระศรีมหาโพนั่นแหละคือต้นพระศรีมหาโพนี้ก็เป็นชื่อว่าถ้าต้นไม้ใดที่องค์สมเด็จพระสัสดาพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า ได้บรลุพระนุตรสัมาสมบริยานก็เรียกว่าต้นโพธินะต้นโพธินชื่อกัยต้นอัศพพกนะแต่พระพุทธเจ้าทัศลุก็เรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิเมื่อพระองค์ได้นั่งสมาธิเข้าฌานไปแล้วพิจารณาบุพเพนิวาสานุสติญาณ หกโมงเย็นไปถึงสี่ทุ่มเกิดยานขึ้นที่สำคัญเนี่ยนะบุพเพนิวาสานุสติยานเป็นยานที่ระลึกได้ถึงอดีตชาติว่าจิตดวงนี้เนี่ยเป็นว่าตายเกิดมามากเคยเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาไปตกนรกเกิดเป็นสัตว์นิรชาต่างๆมากมายในอดีตที่ผ่านมา ระลึกไปร้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาตินลานล้านชาติก็ยังมีพบมีชาติไปตลอดเวลาก็แสดงว่ามนุษย์นี้ก็เกิดมาจากมนุษย์นี้เองพระพุทธเจ้าระลึกชาติไปแล้วระลึกไปหลายล้านชาติหลายหลายกับหลายกันก็ยังเป็น การเวียนว่าตายเกิดอยู่ยังมีมนุษย์อยู่ยังมีเดรจชานอยู่มีอบาญภูมิมีสวรรค์อยู่มีพรมมโลกอยู่นั่นแหละพระจัาจะเข้าใจถ่องแท้เลยว่านจิตดวงนี้เนี่ยท่องเที่ยวเวียนว่าตายเกิดมาในทุกสารเป็นนเอกชาติแล้วนะ องค์ก็ทรงบมเพนสมาธิจิตต่อไปอีกเกินญาณอย่างที่สองมีชื่อว่ายถากรรมุตตญาณญาณที่รู้จักเรื่องกรรมของสัตว์บางคนเราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้กรรมอะไรกรรมดีส่งผลขึ้นมาโดยการรักษาศีลห้าประการส่งผลมาเกิดมาเป็นมนุษย์ ทางด้านร่างกายแล้วก็มิศีลในปัจจุบันอีกก็มีผลในเกิดมนุษย์ในด้านจิตใจเนื่องจากมนุษย์บุคคลที่ไม่มีศีลก็ตกต่ำลงไปอีกไปเกิดในเดริชานภูมิอีกหรือไปในอบัยภูมิมีนรกเปรตสุรกายสัตว์เดริชานเป็นต้นด้วยกรรมอะไร ด้วยการทำผิดในกรรมบทสิบประการประกอบจิตไปด้วยอาคุรลกรรมบทสิประการนั่นเองจึงเป็นเหตุให้ไปสู่ในอวัยภูมิได้มนุษย์ผู้ประกอบไปด้วยคุรุลกรรมบทนั้นสิประการจึงมาเกิดในมนุษย์ได้อีกหรือสร้างกรรมดีขึ้นไปมีทานศีลภาวนา ก็เกิดสูงขึไปเป็นเทวาดาแต่การเป็นเทวาดานั้นก็เป็นการพักทุกข์ได้ชั่วคราวไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไปเพราะเทวาดานั้นเกิดจากคุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้ส่งผลให้ก็เรียกว่าบุญส่งผลให้ไปเกิดเมื่อหมดบุญหมดกุศลก็ต้องมาเวียนว่ายต่อไปอีก าเป็นมนุษย์หรือตกต่ำลงไปกว่ามนุษย์ก็จำนวนมากหรือบุคคลที่ได้ฌานสมบัติก็ไปเกิดในพรมโรคโลกิยพรมก็จำนวนมากเหมือนกันแต่ไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไปหมดกำลังของฌานแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดาเกิดมาเป็นมนุษย์จากเทวดามนุษย์แล้วก็จะเวียนว่ายต่อไปอีก เรียกว่าเกิดอยู่ในภพสามการมภาพรูปภพ,บพบอารูปภพ,บพบนะภพสามจิตนี้จะท่องเที่ยวอย่างนี้แหละที่เราเคยท่องเที่ยวเวียนว,ว่ายตายเกิดมาแล้วนับไม่ได้ว่ากี่ชาติกี่ภพมากมายเราลองคิดอุปนิพาชาติที่แล้วมี ก่อนชาติที่แล้วก็มีเรื่อยๆไม่รู้ว่าชาติแรกๆเลยอยู่ตรงไหนนันหาไม่ได้หรอกมากมายอาการเกิดทุกภพทุกชาติก็มีความทุกข์อยู่เสมอนั่นแหละที่เราว่าจะมีความสุขบ้างก็คือทุกข์มันน้อยลงไปแต่ว่าสุขจริงๆนั่นยังไม่มี ยังมีสุขแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีกงการเป็นว่ายตายเกิดในวัตะสงสารอันยาวนานนี้มันไม่จบลงมันไม่สิ้นสุดลงต่อไปข้างหน้าอีกมีพบมีชาติไปข้างหน้าอีกมันก็จะมีมากไปเรื่อยๆไม่จบ,พ,บพระพทธเจ้าก็ส่งคนพบยถากรรมุตยานละแจ้งชัดถึงกรรมของสัตว์ โลกทั้งหลายของมนุษย์ของเทวดาของผมรู้แจ้งหมดเลยเข้าใจอย่างแจ่มชัดไม่มีอะไรจะปิดบังผกปิดจิตใจของพระเจ้าของเราได้แล้วระหว่างยี่ยี่สิบสองกกาไปทีสองนะพยายามที่สองแต่พระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า คราวนี้ที่สำคัญละเข้าสู่ย่างยานที่สามพระเจ้ามีจิตอันละเอียดล้วไม่ได้มาพิจารณากายเมตนาจิตอย่างธรรมดาของพระสงฆ์ทั่วไปพระเจ้าพิจารณาธรรมะอันละเอียดมาสิ่งที่ทำให้เวียนว่ายตายเกิดในวัตาสงสารนั่น ก็คือความหลงของจิตที่เรียกว่าอาวิชชาคือความไม่รู้เพราะจิตที่ไม่รู้นี่เองมีความหลงมีความปรุงแต่งให้เกิดพบเกิดชาติขึ้นเกิดความรู้สึกที่มีตัวมีตนขึ้นเกิดวิญญาณเกิดนามรูปขึ้นนามรูปเกิดวิญญาณเกิดสังขารเกิด อวิชามันย้อนไปย้อนมานั่นแหละมีนามรูปมีอายตนะมีภัสสะก็มีความหลงในเวทนามีตัณหามีภพมีชาติมีอุปาทานมีทุกข์สกับริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาตย้อนไปย้อนมาหมุนไปหมุนมาพระเจ้าจิตเลยพันทันละเอียดสามารถแยกได้หมด นอยากในบททุกขั้นตอนเลยไม่อยากในมดแล้วก็รู้แจมแจ้งขึ้นมาแล้วว่าตัวที่ทําให้พระองค์เป็นแม่แต่เกิดมานานก็เพราะความหลงตัวนี้เองเกิดความรู้ขึ้นมาแล้วเกิดความรู้ขึ้นมาแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแกเราวิชาเกิดขึ้นแล้วแกเรา คงรู้แจ้งเกิดมาเรื่องของทุกข์สมุทยัยเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธะความดับทุกข์นิโรธคำมณีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้แจ้งขึ้นมาในรุ่งอรุณของวันใหม่กับพระตถาด้ตรัสรู้พระอนุตตระ สมมาสมารีรยญแน้ะในนามาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ตัดสรู้แล้วนี่สบวยมดมีมดติสุขแล้วในวันที่พระองค์ได้ตัดสรู้นี้กับวันที่พระองค์ประสูติวันที่รพระ,ร,ระองค์เสด็จดับขันพระนิพพานจะตรงกันเป็นวันเดียวนะเป็นวันเดียวกันยเมื่อพวกเรามีศรัทธาแนละมีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ตัดสรนูพระธรรมคําสอนจริงธรรมะของพระองค์นั้นปฏิบัติตามแล้วพ้นทุกข์ได้จริงบุนคคลที่ปฏิบัติตามธรรมะของพระเจ้าแล้วเห็นตามแล้วมรรลุตามแล้วมีพระสงฆ์เกิดขึ้นได้จริงจิตทุกดวงไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงไม่ว่าพระว่าเนนว่าคารวะญาติโยม พอเพิ่งปฏิบัติทำแล้วก็จะเห็นทำได้บรรลุทำได้จริงธรรมะขององค์ไม่จํากัดการไม่จํากัดเวลามาจะบรรลุได้เห็นได้ในฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนในการนี้เดือนนี้วันนี้ไม่ใช่ปีนี้ก็ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติได้ถึงพร้อมแล้วก็จะเกิดความรู้ความเห็นได้นะ อยู่ที่การกระทําของเราเป็นหลักนั้นหลักของพระพุทธศาสนานี้จึงเป็นหลักของเรื่องของกรรมกรรมะคือการกระทําทางกายวาจาใจเรยกว่วกรรมกายกรรมวจิกรรมโนกรรมกายกรรมวจิกรรมโนกรรมที่สุจริตก็เป็นกุศลกรรมบวชที่ดีกายกรรมวจิกรรมโนกกรรมที่สุดทุจริต ก็เป็นอกุศลก,กรรมบทที่เป็นฝ่ายบาปนั้นเมื่อพวกเราเนี่ยเป็นชาวพุทธเราถือซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่เพ่งยิ่งกว่าอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วเราต้องมั่นคงไว้น่ะหนักแน่นไว้ในการนับถือของเราไม่มีสิ่งใดที่จะบรันรดาลให้เรา เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้อยู่ที่การกระทําคุณงามความดีของเรานี้เป็นหลักอันนี้เป็นพทุทธที่แท้เมื่อเราจะต้องการเข้าถึงแก่นของคําสอนของพระุทเจ้าเราต้องมีความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวและไม่เชื่อมในมงคลตื่นข่าวทั้งหลาย มีความเชื่อมั่นในการกระทําของเรานี้เป็นหลักในการสร้างความดีในการให้ทานในการที่มีศีลมีภาวนาเป็นหลักของใจไว้ไม่เอ็นเอียงไปกับสิ่งข้างนอกที่จะเข้ามาสู่จิตใจของเราให้จิตใจคล้อยเผลไปจากความที่เรานับถือซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์เป็นหลักของใจ ือแนวปฏิบัติการภาวนาเรียนรู้ทำจิตให้สงบการทำจิตให้สงบนี่แหละคือการดูรมใา้ใจเข้าออกก็ดีการที่เราจะพิจารณาร่างกายให้เป็นก้อนธาตุก้อนอนจังทุกขังอนัตตาก็ดีปัญญาอ,อรบรมจิตให้เกิดสมาธิ เราก็มั่นศึกษาหมั่นปฏิบัติหรือในทุกต้นชั่วโมงเราอาจจะสวดมนต์อิติปิโสภควาสวาคาตัสุปฏิปันโนสักหนึ่งจบก่อนในใจก็ได้เราตั้งไว้ว่าหนึ่งชั่วโมงพิจารณาครั้งหนึ่งสวดมนต์ครั้งหนึ่งแล้วก็พิจารณาความตายว่าชีวิตของเราเนี่มันผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วนะใกล้ความตายไปอีกแล้ว จากนั้นไปเราจะทำกิจการงานหน้าที่เราก็ทำไปพอถึงต้นชั่วโมงเราก็สวดมนต์อีกพิจารณาอย่างนี้อีกเราจะได้ไม่ประมาทความโรบโกรธหลงที่เกิดขึ้นอย่าได้บรรเทาลงไปถ้าโรบโกรธหลงแล้วบรรเทาลงไปเราจะมีจิตใจที่มีความสงบมีความสุขได้ในใจ เราก็จะไม่ต้องไปหาสิ่งภายนอกมาเป็นที่พึ่งของเราเราก็จะหาสิ่งภายในก็คือธรรมะเป็นที่พึ่งของเราภายในพึ่งในการกระทําคุณงามความดีของเราทางกายมาจาแล้วก็ใจอันเป็นที่พึ่งของเราละเมื่อเรามารล,ลึกในคนของพระเจ้าซึ่งมีพระหมหากรุณาธิคุณ อันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดฐานที่ประมาณไม่ได้องค์ได้ตรัสรู้แล้วก็สอนมาว่าเทศสอนว่ารูปก็ดีนามก็ดีเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็ลงมาตรงนี้คือรูปกัานามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี้นจิตของเรามาเรียนรู้จิตของเราสงบแล้วก็มาเรียนรู้เรายิ่งรู้ขึ้นมามาก ใจของเราก็มีความสว่างปลอดโปร่งได้มีความสุขได้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเมื่อเราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วทำตามกฎกติกาแล้วสังคมก็อยู่ได้ด้วยความ,ม็นสุขไม่ต้องพึ่งในสิ่งที่ภายนอกที่จะมาบันดาลให้เรามีความสุขเป็นการกระทําของเราเป็นกรรมดีของเราที่จะส่งผลให้เรามีความสุขนั่นเอง พราะฉะนั้นเมื่อพวกเราอันเป็นชาวพุทธก็พยายามปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระสาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะมีความสุขมีความสงบใจทั้งในครอบครัวในการงานของเราจะมีความก้าวหน้าดังอธิบายพรรณนาธรรมะของของค์สมเด็จพระศาสดา เห็นว่าพอสมควรเก่รายเอวังก็มีด้วยปการะชนี